ชาวราศีมังกรเนี่ย นับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ย จนถึงวันที่ หกเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย เป็นจังหวะเวลาที่ผิดหวัง ป่วยเจ็บ พลัดพรากมีเรื่องสะเทือนใจ
ค่ะ
ทุกข์ใจผิดหวังหลายอย่างนะ แต่ในห้วงเวลาเดียวกันของเวลาดังกล่าวเนี่ยมีช่วงสั้นๆเช่น วันที่สิบห้าเดือนธันวาคมของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจนถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์ลืมตาอ้าปากได้
อืม
เกิดโปรเจกต์เกิดความหวังเป็นกำลังใจสิ่งต่างๆจะสำเร็จได้มาขัดจังหวะขัดตาทับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าภาวะเดิมๆคือผิดหวังไม่สมหวังไม่สำเร็จป่วยเจ็บหรือมีปัญหา
อืม
ตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์ถึงหกสิงหาคมพอเจ็ดสิงหาคมคราวนี้นะฟ้าเปิดปลอดโปร่งนั้นโล่งจิต มวลมิตรกลับมาหาได้สนุกสนาน
อืม
ทั้งหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ
เป็นไงชื่นใจไหม
โอ้โหงี้ชาวราศีมังกรนะก็เปิดใจรับได้เลยเปิดใจรับ
คือ แสดงว่าที่ผ่านมาชาวราศีมังกรหนักเหมือนกัน
หนักสิเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะกับดวงชะตา
มีไม่สบายด้วยนะบางคน
ฮะ
มีป่วยเจ็บไม่สบายบางคนตัวเองบางคนญาติพี่น้องฮะญาติพี่น้องที่รักพ่อแม่ลูกหลานบริวาร
ค่ะ ค่ะ
บริวารก็สูญเสียมันปีเหตุจังหวะของมันนะ
งั้นจากนี้ไปทั้งเรื่องการงานและการเงินล่ะของชาวราศีมังกร
ถ้าดาวการเงินเนี่ยราศีมังกรเนี่ยในเรือนกระดุมพระกันคือราหู ราหูเนี่ยมาอยู่สุภะที่ผ่านมาแม้จะมีเรื่องหลากหลาก
อืม
หลากเรื่องนานาประการนะแต่การเงินชาวราศีมังกรไม่เสีย
อ่าไม่เสีย
อืม
เพราะถ้าว่าดาวการเงินอยู่ในมุมสุภะแต่พอพ้นสิบหกเดือนมกราคมเนี่ยดาวการเงินไปอยู่ในมุมมรณะ
ก็เริ่มไม่ดี
แปลว่ามีเกณฑ์จ่าย จาก
มากกว่ารับ
มากกว่ารับคืออาจจะจ่ายเพื่อการลงทุนเพราะนั้นเอาละในเรื่องของชีวิตการงานดีขึ้นก็จริงหลังจากเจ็ดสิงหาแต่ชาวราศีมังกรจะต้องระวังในเรื่องของการบริหารการเงินการให้กู้ยืมการลงทุนเพิ่มเติมอันนี้ต้องคิดให้รอบคอบเลยนะ
อืม อืม ค่ะ อืม
เพราะว่ามันจะคงสภาพในการที่จ่ายและจมไปเนี่ยปีครึ่ง
แล้วความรักล่ะ
อืม
ความรักเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่ามีความสุขเป็นกำลังใจสำหรับคนมีคู่มายาวนานคนราศีมังกรนะ รักยาก ถ้าเจ็บแล้วจำ บางคนเจ็บแล้วไม่ยอมมีใครเลยนะ
อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามีใครอยู่แสดงว่าทนกันได้
อืม
เข้าใจและดูแลกัน
ค่ะ
คนเกิดราศีมังกรนี่แปลกนะในสิบสองราศี
รักแล้วรักเลย
รักแล้วรักเลยเพราะฉะนั้นเวลานี้ของชีวิตเนี่ยในเรื่องของความรักถ้ายังเป็นโสดอยู่นะครับ
อืม อืม
ก็ขอให้รอ เวลาอีกสัก สองสาม ปีข้างหน้า
ก็จะดีขึ้น
เรียนรู้กันไปถ้ามีใครเข้ามาแต่เวลานี้เอาเวลาไปทำหากินจะดีกว่า
ค่ะ อ่าความรักลืมไปก่อนนะสุขภาพร่างกาย
อืม
ที่ผ่านมาก็เจ็บๆอยู่นะออดๆแอดแอด
ก็บอกแล้วว่า สุขภาพเนี่ย ในช่วงประมาณสิบห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดไปจนถึงเก้ากุมภาพันธ์เนี่ยดีขึ้น
ค่ะ อืม
ทั้งตัวเองเจ็บป่วยญาติพี่น้องเจ็บป่วยดีขึ้นหมดเลย
อุบัติเหตุมีไหมระวังไหมต้องระวังหน่อยไหม
อุบัติเหตุก็ไม่น่าเป็นห่วง
อ่า
แต่สุขภาพเนี่ยน่าเป็นห่วง
เพราะ
โดยเฉพาะในห้วงเวลาตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์จนถึงวันที่หกสิงหาคมเพราะดาวพฤหัสบดีไปเป็นมรณะอีกแล้ว
อืม
ควรจะหาโอกาสไปหาหมอคนนี้ตรวจแล้วไปตรวจอีกหมอหนึ่งเพื่อตรวจเช็คไง
อื ม
double check
ถูกต้อง
อืม
ฮะ
Second opinion
แล้วพอพ้นเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปดวงชะตาก็พลิกฟื้น ป่วยก็หายป่วยเจ็บก็หายเจ็บ
เออสบาย
เสริมดวงยังไงบ้างฮะ สำหรับชาวราศีมังกร
ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุดิน ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่มีเทพพระเสาร์เป็นเทพประจำตัวเพราะนั้นการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับที่ดินแผ่นดินโดยเฉพาะการลึกนึกถึงองค์พระเจ้าแผ่นดินทั้งในอดีตและปัจจุบันเคยไหมที่ทำบุญแล้วทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นราศีมังกรหรือ
อืม
ราศีไหนๆว่า สาธุข้าพุทธเจ้าขอน้อมบุญนี้ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทุกทุก
ถวายบุญนี้แด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
หนูทำ
ขอน้อมอุทิศถวายบุญกุศลนี้แด่ดวงพระวิญญาณอดีตบุรพกษัตรากษัตรีทุกพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐสาธุ
นี่ใช่เลยหนูทำ
ต้องทำนะ
อืมอย่างนี้เลย
แล้วจะทำให้ทุกคนที่นึกแบบนี้เจริญ